มีฮอดขี้ไก่กือนอนถ่าอยู่พี่น้อง นอนถ่ากินอยู่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวรัตน์พาพี่น้องมาเข้าป่านะคะ เข้าป่าหาส่องเห็ดนำกันเด้อค่ะ อันนี้เฮามาฮอดป่าแล้วเนาะ มื้อนี้สาวรัตน์มากับบ่าวโตดบ่าวกรเนาะค่ะ คุณยายบ่ได้มา มาค่ะ มาลุ้นนำกันค่ะ ว่าสิโชคสิหมานบ่มื้อนี้ หลังจากที่บ่ได้เข้าป่าโดนเนาะค่ะ ไปค่ะ ลุยนำกันค่ะ เพิ่นเด้อพี่น้อง สองหนุ่มเพิ่นอยู่
ก็หมู่เก่าคือเก่าแหละ
เด้อ พาพี่น้องมาเบิ่ง ป๊าด คือได้หลายแท้ อย่างงามเลยพี่น้องพุ้นน่ะ ได้เกือบกะต่าใหญ่เพิ่นเกือบเต็มพี่น้อง <laughs> โอ้ย เพิ่นโชคหมานไปค่ะ เฮาไปเลาะกันต่อ <laughs> ดอกแรกแหกหมานเนาะค่ะพี่น้องนี่ เห็ดขาวดินดอกงามๆค่ะ เห็ดขาวดินค่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ตุ่มๆสวยๆ เห็ดนาเลยดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลย เห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง ข้าวจี่ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง สองดอก ขาวดินดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆค่ะเนี่ย ครับ พ้ออีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ นี่ก็เข้าไข่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นหาบานแล้วเนาะ นี่พี่น้อง สลัดบูมาพ้อสองบ่าวแล้ว บูมาพ้อกันแล้ว
ไปฟ้าฮ้องแล้ว
ฟ้าฮ้องแล้ว ป่ะ เฮาออกจากป่าซั่น พี่น้อง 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 ข่อยพ้อเห็ดระโงก พุ้น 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 เห็นนำข่อยปะ พี่ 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 ออกเต็มเลยพี่ เป็นไข่อยู่ค่ะพี่น้อง เป็นไข่อยู่ เป็นไข่อยู่ พุ้น ที่เฮาเห็นพุ้น พุ้น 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 ข้างในพุ้น เหลืองเลยค่ะ โอ้ย หมานแล้ว สาวรัตน์ย่างเทิงถนนนี่พี่น้อง แนมลงมาพ้อเพิ่นกำลังสิพากันย่างกลับ พี่ พี่น้อง พี่ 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 หม่องนี้ก็มี พุ้น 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 ว้าย พุ้นน่ะ บ่คิดว่าสิพ้อนำเพิ่นพี่น้อง กำลังสิย่างกลับไปหาบ่าวต้นบ่าวกร พี่น้อง พี่ก็มีอยู่คนละหม่องเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นนั่นออก ตัวนี้แมงกินเพิ่นค่ะพี่น้อง มดแมง นั่น นี่ก็มีพี่น้อง โอ้ นี่ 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 หลาย แต่ว่าดอกบ่ใหญ่นะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นหางหลายดอกอยู่ ระโงกเหลือง โอ้ย ขี้ดินแก่นค่ะพี่น้อง ข้างถนนเลย นี่ นี่ นี่ขี้ไก่เกือค่ะพี่น้อง ขี้ไก่เกือกินเพิ่น บ่เอาดอกเนาะ อันนี้ เอาแต่ซ้ำนี่ ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง สวยๆ ค่ะ หม่องนี้เป็น อันนี้ไข่เพิ่นค่ะพี่น้องนี่ นี่ไข่ระโงกเนาะ มีแนวกินนำก็มี นี่ก็สิมี ประมาณห้าหกไข่ค่ะอยู่นี่ หกเจ็ดค่ะ เป็นขี้ดิน ขี้ดินขี้หินค่ะพี่น้องนี่ ขี้หินข้างทางเนาะ ก็สิได้ยินเสียงรถแล่นอยู่พี่น้องนี่ เสียงรถแล่นอยู่ข้างทางอยู่ แม่นอยู่ค่ะ ระโงกเหลืองค่ะนี่ มันกำลังออกค่ะพี่น้อง นี่ โอ้ย ขี้ดินก็มีค่ะนี่ นั่น มีฮอดขี้ไก่กือนอนถ่าอยู่เนาะ นอนถ่ากินอยู่ ค่ะพี่น้อง สวยๆ ค่ะ นี่ไข่มันพี่น้อง ไข่ค่ะ นี่มันกำลังแตกออกก็มีเนาะ ฟังทาง นี่ก็ โอ้ย น้อยๆ ก็มีพี่น้องนี่ โอ้ย ตายแล้ว มันก็ต้องเอาไปนำแล้วล่ะ ว่าสิบ่เอา เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ขี้ดินอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้อง เนี่ย มันเป็นขี้ดินทรายค่ะพี่น้องนี่ สีเหลืองคือกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เก็บอยู่หม่องเดียวนี่ได้หลายอยู่ค่ะ เกือบ20ดอกเนาะ เป็นหมู่เลย แต่ว่าไข่ๆ เดี๋ยว อันนี้บ่ได้เคลียร์เนาะ สาวรัตน์บ่ได้เคลียร์ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจั่งมาจอบเบิ่งอีกทีหนึ่งเพิ่นสิขึ้นบ่ เพราะว่าดอกบ่ใหญ่แฮง เอาไว้ให้เพิ่นขึ้นเองก่อนเนาะ พ้อระโงกขาวอีกแล้วพี่น้อง นี่ดอกสวยๆ ค่ะเนี่ย อันนี้บานแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย ระโงกขาว นี่ค่ะพี่น้อง ออกมาพ้อกันแล้ว เมื่อกี้สาวรัตน์ย่างมานำบ่าวต้นบ่าวกรมาพ้อเห็ดระโงกกลุ่มหนึ่ง โอ้ย หมานพี่น้อง ย่างอยู่เทิงถนน ย่างอยู่เทิงถนนพุ้นเด้อพี่น้อง แนมไปเห็นแต่เหลืองอุยหุยอยู่ <laughs> นี่ค่ะ ได้หมานนำเพิ่นอยู่ เพิ่นว่าเห็ดระโงกออก อันนี้ก็ของบ่าวต้นบ่าวกร ให้พอแกงอยู่ค่ะพี่น้อง ไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ